น้ำที่มันต้มหอยในหั่นน่ะมันจะหวานๆหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวเบิ่งเอาพี่น้องหอยเสียบ เบ็ดมันบ่ยอมเปิดหรอกแม่ มันเสียของมัน ตำน้ำจิ้มพี่น้อง มาเลยมาน้ำจิ้มวันหยุดพักผ่อนสบายสบายใส่เข้าไปน้ำจิ้มน้ำจิ้ม นี่พ่อกันหอย หอยยังแม่หอยหวานบ่
หอยจอบ
หอยจอบ
หอยจอบหอยจอบ
หอยจอบหอยจ๊อกคล้ายๆหอยหวานพี่น้อง เอ้ยโลละ60 บาท ลองซิมเบิ่งดิ น้ำจิ้มหอยจอบ สวัสดีพี่น้อง มาพอกันอีกแล้วปีใหม่ไหมเนี่ย <laughs> มาพอกันอีกแล้ว ปีใหม่เริ่มต้นปีด้วยหอยพี่น้อง
อย่าเว้าคำแล้วปีใหม่สามคลิปลงบ่ทัน
เออ เริ่มต้นด้วยหอยพี่น้องเอาหอยมาแล้ว เอ้ย มันคล้ายๆหอยหวานน่ะ ลองซิมเบิ่งเป็นยังไงเขาบอกรสชาติคล้ายหอยหวานแหละคนบอก ลองซิมเบิ่งดูพี่น้องนะ เต็มดีขนาดเลยพี่น้อง มันก็เต็มแต่ว่าเนี่ย โอ้ยซิมเบิงซิมเบิงซิมเบิง เต็มตึงๆเลยพี่น้อง เบิ่งเอาเลยพี่น้องเบิ่งเอาเลย จือซื้อมาได้มา แล้วว่าคนเจ้าเคยกินหอยหวานน่ะคือกันแหละเราบอกซื้อมันอยู่แต่ว่าจือบ่ได้ซื้อมันจำยากมากเนี่ย หอยจิ้มจิ้มเลยจิ้มซีฟู้ดเลยพี่น้อง เว้ย สิ่งที่ขาดไปนี่แหละ เฮ้ยมีไห จิ้มจังสี่มีไหบอก นี่แซ่บแซ่บแซ่บ แม่งก็ไม่ขาดอะถ้าขายหอยหวาน นึบนึบนึบเลยพี่น้อง อุปกรณ์ซอยแงะ อาหารทะเลแมงวันหลายหลาย มันคือพลอยเลยเปลือกมันเนี่ย เบิ่งเอาพี่น้องเต็ม งัดมึงดู หางสอดให้งัดเข้าไป สุกโพดพี่น้องย่างไว้ทิ่มปลาทิ่มไว้สุกโพด ต้องเอาเพราะมันปากอ่าเนี่ยออกมาเลย อันนี้ย่างโดนโพด เต็ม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  เกี๊ยวซีฟู้ดเนี่ย นัวนัวนี่ใส่เข้าไป งัดยากแห้งเลยพี่น้องมันตัวใหญ่แห้ง ใส่กำลังนิดหน่อยเลยพี่น้องนะ เต็มเต็มดีแห้งเนี่ย นัวมันใหญ่แต่ว่าเนื้อเต็มเต็มเลยพี่น้อง งัดหมดเลย เอ้ยเนื้อมันเต็มเลยพี่น้อง เปลือกก็หนาหนาเนี่ย เปลือกหนาเป็นหนาเลยเนี่ย กินยากกว่านึงเลยเนี่ยงัดทุลักทุเลนิดนึงเลยนะ มันนี้งัดไปก่อนหนานี่งัดที่พี่น้องเห็น <laughs> จะได้บรรยากาศในการงัด เอ้ย กินเราเข้าไปหูกระแดงพอหูมันเนี่ย นกกระว่าวก็หลายหลายอยู่บ้านผมเนี่ย ฮ้องหาแม่หาลูกกันเอ้ยไปใครใส่ห้างเขาพี่น้อง พอลูกมาแล้วก็ฮ้องหาแม่เอา กระว่าวพี่น้อง วานไปเรื่องกระว่าวมันเลี้ยงลูกเจ้าของให้คนอื่นเลี้ยงลูกให้นะเป็นกระว่าวพี่น้อง หอยก็แซ่บแซ่บหอยอ่ะ บ่เหลือคือเลยพี่น้องนะมันใจแห้งนะ โอ้ยจะออกมาเนี่ย อยากจะได้กินพี่น้อง โอ้ย ใหญ่แห้งเลยกล้ามมันใหญ่แห้งเลยหอยเนี่ย กำลังมันดีแห้งเลย คนกินก็จะได้กล้ามนมเลยงัดออกไปเนี่ย กล้ามแขนขึ้นเลยพี่น้อง แซ่บอยู่แต่ว่างัดยากแห้งเลย แซ่บแซ่บก็งัดยากยากพี่น้อง เบิ่ง สดๆจากทะเลเลยพี่น้องนะ ทะเลระยองนะ สดสด อิหยังมันมาอวัยวะเพศมันพี่น้อง ตุมุตุมิเนี่ยอวัยวะเพศมัน หอยมันเสื่องกันบ่หอยนะ น่าจะเป็นอีจูมันน่ะ พิกาจูมันน่ะพี่น้อง สองดอกนี่พิกาจูมัน เป็นจังไดวะตักน้ำจิ้มใส่ได้บ่วะเนี่ยวะ สูตรใหม่สิ น้ำจิ้มใส่เลยพี่น้อง
เออ
สดเด้บัดนี้
บ่ออก บ่ออก
อื้อหือ เนี่ยรสชาติอีกแบบนึงพี่น้อง
แบบได้ดี
ยกสดเลย
เอาแบบใด เอาแบบใด
แบบนี้แหละ
เอาแบบสุกหรือแบบดิบ
พอดีพอดีแบบนี้ก็แซ่บ บ่ต้องสุกแห้งพี่น้องมันจะออกหวานๆนิดนึง ส่วนพ่อเราบอกว่ามันคือหอยหวานน่ะ แบบดิบๆนี่สิงานยากแห้งเลยแบบดิบๆเนี่ย แต่ว่ารสชาติมันจะได้รสหวานๆน่ะมันเป็นธรรมชาตินะพี่น้อง <laughs> มีเสียงในคลิปนี้ คลิปนี้มีเสียงกับประกอบ เอ้ยของจริงเลยพี่น้อง หยุดก่อนได้ปะ
หยุดให้หยัง
มดกัดหำ ฮ่าฮ่าตักน้ำจิ้มใส่เลยพี่น้อง โหสูไปแล้วโหสูไปแล้ว ตักน้ำจิ้มใส่อ่ะน้ำมันในหั่นอ่ะมันจะเป็นน้ำแบบ น้ำที่มันต้มหอยในหั่นอ่ะมันจะหวานๆหน่อยนึง แข็งๆกึดๆๆๆพี่น้อง หอยเสียบมันหอยเสียบ เดี๋ยวมึงเอาพี่น้องหอยเสียบ ตัวละ30 บาทมันบอก โอ้หอยเสียบพี่น้องยาวสิได้ เออ ตัวละ30 บาทพี่น้องโอ้ย3ตัวร้อย มันจะงัดนี่สิเด้อพี่น้องเด้อ สิแกะยากอยู่ในนึงเด้อหอยเสียบเด้อ บ่ฮู้ว่าเป็นหยังคือเอิ้นหอยเสียบ นี่หอยเสียบพี่น้อง ตัวเอฟเลยพี่น้อง หอยไปเสียบเป็นหยังคือเอิ้นหอยเสียบ งานยากอยู่เลยเด้อ หอยเสียบเอเล่เลย เบิ่งพี่น้องโตมันเด้อ เมนูหอยมื้อนี้ จัดไป จัดไป
ผีเสื้อ
โอ้ย นี่ใส่น้ำจิ้มไปเลยพี่น้องนะ ใส่แมงเบิดเลย <laughs> ลองมึงดิ ความแซ่บเนี่ยสู้หอยนี่บ่ได้พี่น้อง แต่ว่ามันเนื้อมันหลายแฮง อันนี้ในปริมาณพี่
ผีเสื้อ ปีกผีเสื้อ
แต่หอยนี่แซ่บกว่าพี่น้อง หอยหวานนี่แซ่บกว่า ปีใหม่ระยองก็เปิดเครื่องเสียงกันได้ยินบ่พี่น้อง ตุ้มๆ ตุ้มๆ นี่นะ ใส่เหล้าใส่หยังกัน ฉลองปีใหม่กันพี่น้อง ขับรถขับลาก็ระวังเด้อพี่น้องเด้อ บ้านนอกเฮา เมาเหล้าก็บ่ต้องขับ นอนแม่งอยู่หั่นแหละ สร้างเมาจะไปขับพี่น้อง ขับไปก็มีปัญหาอีก ตำกันอีก แข้วเหี่ยอีก <laughs> ว่ากันไป หอยมาเรื่อยๆ พี่น้อง ย่างเต็มเตาเลย กำลังอะ สิได้กล้ามนำงัดหอยมันเนี่ย แน่นเป็นแน่นพี่น้อง โอ้ย เบิ่งข่าวยูทูบก็มีแต่รถทัวร์ไฟไหม้พี่น้อง ดีมันเป็นของผู้ใหญ่อะ รถทัวร์สายเหนือเชียงใหม่อะ ไฟไหม้ คนขี่รถนำก้นบีบแตรติ๊ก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  เอ้ย เป็นหยังคือบีบแตรวะคนขับ ไปเบิ่งดากรถเจ้าของไฟลุกมุมๆ อยู่พี่น้อง แจ้งรถดับเพลิงแจ้งหยังไปอาละวาด คนวิ่งลง เอ้ย งัดหอยกับ เครื่องบินก็ตกราง รถไฟกับรถทัวร์ไฟก็ไหม้พี่น้อง ปีใหม่ปีนี้ระวังเด้อ เดินทางกัน อย่าสิประมาทกันเดินทางกัน คนขับรถทัวร์ก็ตรวจเช็ครถดีๆ พี่น้อง ไฟในรถลัดวงจรหรือบ่หัวไฟไหม้บึ้มบึ้มบึ้มเลย โอ้ยแกะยากคักโอ้ย <laughs> แกจะได้กินแต่โตนี่มันลำบากคักเลย หอยลำบากเลย เอ้ยสิกินง่ายๆจักเทื่อเนี่ย มันติดอยู่เนาะ ไผมีอัน ไผเคยกินเคยแกะบอกในเด้อนี่ พิมพ์มาบอกเนี่ยมันแกะจังไดอะ คือแกะยากแกะกินเนี่ย งัดขึ้นมา โอ้ยแกะยากแฮงเลยพี่น้อง ใส่เข้าไปซ้อนหนึ่งเลย <laughs> กินหน่อยดิ หอยใหญ่ๆ แกะเนี่ย <laughs> คลิปนี้มีเสียงพี่น้องคลิปนี้ เอ้ย ข้างบ้านมันจะเฮ็ดบักห่ามันเฮ็ดหยังกันกับเมียมันบ่ ห้องอากๆอยู่ เออ นี่งัดงัดทั้งข้างมันเลยพี่น้อง หอยหวานหอยหวานหอยหวาน จัดไป กินไป ตักขึ้นมา โอ้ อื้อหือ กินยากกินเย็นเนี่ยเอ้ย ใส่สูตรใหม่สิ สูตรงัดกันเลยพี่น้อง เออสูตรงัดกันเลยง่ายง่าย เบิ่งเด้อเนื้อมันเด้อ เนื้อกึดๆเลยพี่น้อง เออกินเต็มที่ไปเลยเนี่ย ใส่เข้าไป ฮ่าฮ่าตักเข้าไป กินแซ่บกินยากพี่น้อง งัดยาก เนื้อหวาน โอ้ยไปยิงกันอยู่หั่นเนี่ย พี่น้องกลางบ้านยิงกันแล้ว ตัวสุดท้ายแล้วพี่น้อง เออโลหนึ่งก็หลายเติบ เต็มอือหรือเลยพี่น้อง มีสกาบมัน รสชาติกึดๆ เลยพี่น้อง โอ้ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้พี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย